ด่วนครับ ธนาคารกรุงไทยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนและก็ร้านค้า ผู้ต้องการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส เปิดจุดบริการพิเศษ หกสิบสอง สาขาทั่วทุกภูมิภาคของไทย ระหว่างวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม กับวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม หกแปด โดยให้บริการเฉพาะแอปเป๋าตังถุงเงิน และร้านค้าที่สมัครเข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะครับ สามารถตรวจสอบสาขาที่เปิดให้บริการพิเศษได้ผ่านทางเว็บกรุงไทย ดอท คอม ครับ นอกจากนี้ครับสำหรับผู้ที่ต้องการสมัครเป็นร้านค้าถุงเงิน แต่ยังไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทย ท่านสามารถทำรายการเปิดบัญชีได้ที่สาขาในห้างสรรพสินค้านะครับ เพราะฉะนั้นการเปิดให้บริการนี้จะเป็นการอำนวยความสะดวกเป็นพิเศษ ก่อนที่การเปิดให้ลงทะเบียนกลุ่มประชาชนทั่วไป เขากำลังจะเปิดในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม หกแปด นี้ตอน หกโมงเช้า จนถึง ยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด นะครับท่านไหนมีปัญหาในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตัง มีปัญหาในการยืนยันตัวตนแอปเป๋าตัง มีปัญหาในการเปิดใช้บริการ G-Wallet ในแอปเป๋าตัง ก็สามารถไปติดต่อสาขาที่เปิดเป็นพิเศษเสาร์กับอาทิตย์นี้ได้ครับ มาดูกันหน่อยครับ หกสิบสอง สาขามีที่ไหนยังไงบ้าง เริ่มต้นจากภาคกลางนะครับ นนทบุรีสาขาปากเกร็ด ปทุมธานีสาขาพิทักษ์สันติตลาดปทุมธานี กับสาขารังสิตนครนายกคลองสี่ นครปฐมก็มีสาขานครปฐมกับสาขากำแพงแสน อยุธยาก็มีสาขาเสนา ลพบุรีมีสาขาพัฒนานิคม สิงห์บุรีมีสาขาสิงห์บุรี อ่างทองมีสาขาอ่างทอง สุพรรณบุรีมีสาขาสุพรรณบุรีกับสาขาสามชุก สมุทรสงครามมีสาขาสมุทรสงคราม สระบุรีมีสาขาปากเพรียวครับ ส่วนทางภาคเหนือนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ก็มีสาขาฝาง เชียงรายมีสาขาห้าแยกพหลเมงราย ลำปางมีสาขาเขลางนคร ลำพูนมีสาขาลำพูน แม่ฮ่องสอนก็สาขาแม่ฮ่องสอน พะเยาสาขาพะเยาอุตรดิตถ์สาขาอุตรดิตถ์ สุโขทัยสาขาสุโขทัย พิจิตรสาขาพิจิตร ชัยนาทสาขาชัยนาท อุทัยธานีสาขาอุทัยธานี ภาคอีสานครับ ขอนแก่นมีเปิดสี่สาขาเลยนะครับ ทั้งสาขาชุมแพบ้านไผ่เมืองพลและน้ำพอง ส่วนชัยภูมิมีสาขาถนนหฤทัยกับสาขาภูเขียว นครราชสีมาครับ มีสาขาศาลากลางจังหวัด สาขาบัวใหญ่สาขาพิมายสาขาคอนบุรี บุรีรัมย์มีสาขาลำปลายมาศสาขานางรอง ศรีสะเกษมีสาขากันทรลักษณ์ เลยมีสาขาวังสะพุง นครพนมมีสาขานครพนม สกลนครมีสาขาสกลนคร หนองคายมีสาขาหนองคาย อุดรธานีสาขากุมภวาปี บึงกาฬสาขาสี่แยกบึงกาฬ ส่วนภาคตะวันออกครับ ฉะเชิงเทรามีสาขามหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ฉะเชิงเทรา ชลบุรีมีสาขาสามแยกอ่างศิลากับสาขาโรงโป๊ะ ระยองมีสาขาระยอง จันทบุรีมีสาขาจันทบุรี สระแก้วมีสาขาสระแก้ว ส่วนภาคตะวันตกครับ กาญจนบุรีมีสาขากาญจนบุรี รา